เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Suvit TV รายการของที่ดูคลิปแล้วอยากเล่นนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับรายการใหม่เพิ่มเติมคือมีสาระไหมนะครับผมรายการคุยอะไรกันดีมีสาระไหมนะครับผม part นี้ผมก็จะไม่ได้มา มีสาระนะครับผมแต่จะอาจจะมีนิดหน่อยแหละนะครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับผม ก็ เรื่องที่ผมจะพูดวันในวันนี้ก็คือว่า ขอบคุณนะครับผมวันนี้จะมาขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมก็ ประวัติของผมแล้วกันวันนี้เราจะพูดประวัติของผมเองนะครับผม ก็ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมซึ่งผมเนี่ยทำคลิปมาสี่ปีรวดแล้วนะครับผมรวมตั้งแต่ม.ต้นยันถึงนี่ม สี่อยู่นะครับผมคิดว่าจะ พูดตอน ปีใหม่พอดีแต่ หลายคนอาจจะรอไม่ได้นะครับผมแบบพี่พี่ทะพี่ไม่ทำคลิปแล้วเหรอพี่ไม่ทำมาแล้วเหรอก็อืมมา ก็นะครับผม คลิปวิดีโอของผมอันแรกนั้นซึ่งเป็นคลิปแรกที่ผมทำนั้นก็คือคุยและคุยกับ น้องคนหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้ผมได้ลบไปละเพราะว่า <laughs> โดนนินทาคอมเมนต์นี่ผมนี่ก็อืม ก็ลบไปซะไอคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไอคลิปเก่าคลิปเก่าเลยเลย ที่เป็น สี่ร้อย แปดสิบ นะฮะความคมชัดของมันนะครับผมผมก็คิดว่าจะเก็บไว้กูผม <laughs> ผมคิดว่าจะ ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ลบไม่ทันแล้วด้วยเพราะว่าอัพแม่งเป็นสองร้อยกว่าคลิปนู่นนะครับผมก็ ยังไงล่ะ ทำคลิปมาตั้งแต่สี่ปีเดี๋ยวจะบอกเรื่องราวก่อนที่ตอนที่ผมจะเป็นนัก cast เกมก่อนนะครับผม ก็นัก cast เกมเนี่ยผมเห็นมาจากพี่ออยพี่เอ็กซ์เอ้ยไม่ใช่พี่คิว นะครับผม พี่เอกพี่เคียวพี่ พี่เคียวไม่เดี๋ยวผมขอไม่นับพี่พี่เคียวก่อนแล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยดูคลิปของพี่แกดูเพียงแค่พี่คิวพี่เอกส่วนใหญ่จะดูแต่พี่ออยไงแล้วเราก็ตามรอย <laughs> ตามรอยมาจนถึงตอนนี้แต่คงจะไม่เหมือนของพี่ของพี่ออยนะครับผมแต่พี่เคียวเนี่ยน่าจะ <laughs> เพราะว่า cast เกมก็เบลอเบลอเบลอไปด้วยนะครับผมไม่เก่งอังกฤษกันทั้งคู่แต่พี่คิวเขาก็เก่งอังกฤษนะ ก็ ซึ่งด้วยเหตุผลที่ผมไม่เก่งอังกฤษนะผมก็พยายามที่จะเรียนรู้ นะครับผมเรียนรู้ให้มันเก่งเก่งที่สุดนะครับผมที่ผมพูดนี้แม่งกูทำมือไปด้วย <laughs> แม่งกูทำมือไปด้วยเลยเนี่ย นะครับผมก็ หลังจากนั้นที่พี่ออยเขาปิดช่องไปเกือบจะหนึ่งล้าน subscribe ก่อนคนแรกแล้วนะครับผมแต่พี่เอกเขาได้ไปก่อนก็ คือว่าพี่แกเขาไปเกณฑ์ทหารแล้วเนาะคืออยากให้พี่แกเขามา เล่นน่ะคุณผู้ชมอยากให้พี่ออยเล่นไหม คือ พี่แกเขาได้ทำคลิปอะไรมากมายเว้ย แล้วต้องมาปิดกลางคันแบบนี้ผมไม่ผมรับไม่ได้นะสำหรับพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ย ชอบพี่ออยตรงที่ว่า ถ้าเขาเนี่ยเพื่อนนะ สร้างเสียสร้างเสียงรอยยิ้มได้ดีสร้างเสียงความฮาได้ดีตอนตั้งแต่มหนึ่งเลยหรือว่า เรียกได้ว่าอยู่ตอนปห้าปสี่ไม่ไม่ใช่ปห้าปหกเลยนะครับผมดูยันตั้งแต่ปห้าปหกถึงตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ดูแล้วนะครับผมก็คลิปพี่แกก็มีอยู่อันเดียวนั่นแหละ Battlefield สอง ผมฮาที่สุดแล้วนะครับผมไอ้กองร้อยกองเกียนนะครับผม ก็ ถือว่ามาขอบคุณ นะครับผมที่เราได้ หนึ่งพัน Subscribe ก็ต้องขอบคุณคนที่มากดติดตามด้วยนะครับ หนึ่งพัน Subscribe ตอนนี้ หนึ่งพัน เอ่อ น่าจะ หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันสิบ แล้วมั้งตอนนี้ หนึ่งพันสิบ หมายถึงก็ หนึ่งพัน เนี่ยยังไม่ถึงร้อยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยยังมาผมไม่พูดยังไม่ถึงพูดร้อยเลยนะครับผมคนที่ อยากจะเป็น เอฟ ซี ก็เป็นได้นะครับผมแต่ ผมไม่รู้ว่า <laughs> จะทำยังไงกับ เอฟ ซี ดี นะครับผมแต่ก็เป็นได้นะครับผมอยาก คอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับว่า เราอยากให้พี่แกพี่ครับช่วยเล่นเอ่อไม่ใช่ว่ามาช่วย cast เกมนะช่วย cast เกมอันนั้นนี่หน่อยผม ไม่ค่อยเน้นเกมแท้เท่าไหร่แต่จะสนับสนุนเกมแท้ให้นะครับผมก็ คือพูดตามตรงคือผมเป็นคนโหลดเถื่อนไว้ นะ คือจะมีคนสงสัยนะครับว่า พี่มด พี่จะ cast เกมพี่จะเลิก cast เกมตอนไหน นะครับผม พูด พูดปุ๊บผมนี่โอ้น้อง อีกยาวน้อง หากยิ่งผมอันเนี้ยยิ่งอายุมากใช่ปะ หากยี่สิบน่าจะยี่สิบห้าผมก็จะหยุดพูดนะฮะผมหยุดพูด หากไม่คือเสียงเราจะแตกไงหากอายุเยอะแล้วก็เราต้องปิดเสียงของตัวเองแล้วก็ผมก็จะทำเพลงนะฮะผม ไปหาเพลงแล้วก็หารูปมาใส่ <laughs> นะครับผมก็ มันเหมือนกับว่า เรานะ คือยังไม่ท้อกับการ cast เกมเว้ยจนกว่าจะได้หนึ่งแสนเอา เป้าหมายของผมคือหนึ่งแสน หากไม่ได้ก็เอาน้อยๆก็ได้นะครับผมเพราะผมชอบน้อยๆถึงจะไม่ได้หนึ่งแสนแต่เรา อย่าอิจฉาหนึ่งแสนเท่ากับทรัพย์เรา นะครับผม เหตุผลที่ผมต้องพูดแบบนี้ก็คือความหมายก็คือแบบอย่าไปเอาแสนมาก่อนพัน ไม่งั้นจะลบแสน นะครับผมคืออย่าเอาแสนคือเหมือนแบบ คนมีแฟนนะ อย่าเพิ่ง อิจฉาได้แต่อย่าอิจฉามากอย่างนี้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ นะครับผมสำหรับคอมเมนต์ที่ เดี๋ยวขอกินลูกอมก่อน <laughs> ขอบคุณนะครับกับน้องคนหนึ่งสองคนที่ใกล้จะหนึ่งพัน subscribe แล้วพี่สู้ๆครับก็ขอบคุณด้วยนะครับคอมเมนต์แต่ผมไม่รู้ชื่อแล้วก็มีคนบอกว่าสู้ๆครับพี่ เอฟ ซี เลยอ่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ในนี้ในช่อง YouTube ของผมนะครับผมที่รักกันไม่เคยไลค์กันเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะผมผมไม่ต้องการไลค์อยู่แล้วแล้วแต่แค่มาดูก็พอแล้วนะครับผมแค่ดูก็พอ นะครับผม จุดข้อเสียจุดบกพร่องอะไรผมก็พยายามจะแก้นะครับผมโดยที่ ไม่ต้องมีใครบอก นะครับผมเวลาเล่นเกมสิบแปดบวกนี่ผมต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหมผมรู้อยู่ว่าเป็นเกมสิบแปดบวกก็ต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหมแล้ว เวลา จะลงอ่ะต้องลงแบบ เออต้องตั้งชื่อแบบ ให้มีคนขึมๆมาดูหน่อย <laughs> ไม่ใช่แบบเฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอพี่ก็มาดูมาดูปุ๊บ คุณผู้ชมเห็นไหมเกมอ่าผู้หญิงเกมผู้หญิงอ่ะสองพันเพสองพันวิว ผมนะ แบบ เล่นอย่างสุดความสามารถแล้วเว้ยมันเป็นเกมที่ ยากนะฮะกว่าจะชนะบอสได้นี่หรือว่ากับมอนถือว่ายากนะครับคุณ โอ้ดูดีครับ แม่ง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่เท่านี้แหละครับผมสำหรับมีสำหรับตรงนี้มีสาระไหมก็น่าจะมีนะครับผมที่ผมพูดไปนะที่พี่ออที่พี่ออยกับลองหาประสบการณ์ตัวเองนะครับผมอย่ามาก๊อปของคนอื่น อย่ามาก๊อปความสามารถของผู้ของผู้อื่นไป นะครับผม ที่ผมพูดวันนี้ผมพูดความจริง ไม่ได้ก๊อปใครมานะครับผม คือคำพูดของผมเนี่ย มันจะมีคนไปเอามาเอาไง แล้วผมคิดได้ก่อนแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยพูดดีกว่าอ่า ก็เออไม่เป็นไรปล่อยเขานะครับผม แต่คำพูดของผมเนี่ยผมรู้ทันก่อน นะครับผม โอเค bye bye ครับ ขอบคุณ หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์อยากจะ สอบถามอะไรก็สอบถามนะครับผมเราจะเอา มาลงใน อ่าคลิปนี้เลยนะครับผมก็รายการต่อไป อี พี ต่อไปนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย